รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
เรื่องผิวต้อง ไทลาจีน่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรามีนัดกันเที่ยงตรงแบบนี้ในรายการ One Day Special ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปชม ชิมช็อป รับดีลเด็ดๆตลอดทั้งรายการเลยทีเดียว วันนี้นะคะเราจะพามา special ย่านทองหล่อค่ะ บอกเลยว่าทองหล่อเนี่ยนะคะมี Poshtel น่ารักเก๋ๆอยู่ด้วยนั่นก็คือที่นี่เลย BLOK THONGLOR Poshtel นั่นเองนะคะ เป็นที่พักแบบว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาอยู่ภายใต้คอนเซปต์ Stay Local ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เราไปหาคุณหลิงเจ้าของที่นี่กันเลยดีกว่านะคะ ด้านไหนค่ะ แทนคุณหลิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ
สวัสดีค่ะ
้ย ตายละดีใจมากที่มีโอกาสได้มาที่นี่ค่ะ ยังไม่เคยมาเลย
ค่ะ ยินดีมากเลยยินดีต้อนรับค่ะ
โอ้โหเข้ามาที่นี่ตามคอนเซปต์เป็นแบบว่าตามชื่อเลยใช่ไหมคะ เป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นบล็อกหมดเลย
ใช่ใช่
เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นสไตล์แบบ Poshtel คำเนี้ยไม่เคยได้ยินเลยอะเอาจริงๆส่วนตัวเลยอะค่ะ
ของเราเนี่ยเราก็ไม่ใช่แบบ hotel ขนาดนั้นที่แบบว่าเอ้ยพวก
อ่า
hotel chain ใหญ่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
เราจะเป็นออกแนวดีไซน์นิดนึง
อืม
มันก็คือ luxury ขึ้นมาหน่อย
อ่าฮะ
มันก็คือเป็นที่มาของคำนิยามว่า Poshtel
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ คอนเซปต์ที่นี่คือ Stay Local ค่ะ ก็คือเน้นให้นักท่องเที่ยวมาแล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนคนท้องถิ่น
อืม
ห้องของเราทุกห้องก็จะไม่เหมือนกัน เราจะตั้งชื่อห้องตามไลฟ์สไตล์ของคนทองหล่อ
ชื่ออะไรบ้างเนี่ยอยากรู้เลยอะ
ค่ะ ก็อย่างเช่นเราตื่นขึ้นมาเราก็ต้องการจิบกาแฟ
อืม ค่ะ
ห้องแรกก็คือ Morning Coffee
คุณผู้ชมพูดมาขนาดนี้ไปเดินดูให้เห็นกับตาดีกว่าบอกตรงนี้มันอาจจะนึกภาพไม่ออกว่า morning มันเป็นยังไงนะพาไปดูหน่อยได้ไหมคะแปะแปะแปะ
<laughs> ใช่ ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
เดินเข้ามาทำไมต้องมีเหมือนเป็น station ตรงนี้คะอันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้คือล็อบบี้ reception ของเราค่ะ ก็คือรถเมล์ทองหล่อ
อืม
signature เขาคือจะมีรถเมล์สีแดง วิ่งตั้งแต่ต้นทองหล่อไปท้ายทองหล่อเท่านั้น
โอ้
7 บาทตลอดสาย
โอ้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 ตายเราไม่เคยรู้เลยอะ
ต้องลองนะคะ
ว่าในทองหล่อมีรถเมล์วิ่งเฉพาะหน้าปากซอยถึงท้ายซอยมีแค่นี้
<laughs> ใช่ มีแค่นี้ 7 บาทตลอดสาย
อ๋อเหรอ อ๋อ stay local จริงอันนี้
Stay local ค่ะ
เรามาแป๊บเดียวเรายังได้รู้เลยว่าวิถีชีวิตคนที่นี่เขาอ๋อต้องทำแบบนี้นี่เองโอเค
<laughs> ใช่ค่ะ
ตามนั้นค่ะไปเราพุ่งข้างบนนี่ระหว่างทางจะเดินขึ้นไปข้างบนโอ้โห
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้เขาเรียก Hall of Fame ค่ะอ๋ออันนี้เก๋ค่ะ
แต่อันนี้เก๋อันนี้เก๋
ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนประวัติความเป็นมาของทองหล่อค่ะ
โอเคไป
ชมห้องค่ะ
ชมห้องค่ะไม่ถึงห้องสักทีนะเราก็อยากดูห้องแต่เราก็มีอะไรที่อยากดูระหว่างทางด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ
ไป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  นี่เลยค่ะห้องแรกของเรา Morning Coffee
ค่ะ
แต่แล้วมันเป็นคอนเซปต์นี้มาได้ไงคะห้องนี้
ก็อาจเวลาเราตื่นขึ้นมา ทุกคนก็โหยหาหา coffee
ใช่
ห้องนี้ก็จะเหมือนแบบร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อข้างนอกข้างนอกตรงที่แบบเวลาเข้ามามันจะมีเหมือนเป็น terrace
ข้างนอก มีบาร์
เล็กๆ แล้วก็มีเก้าอี้นั่ง
ใช่มีสตูอะไรอย่างเงี้ย
คือโรงแรมคงไม่ในห้องนอนคงไม่มีเก้าอี้อย่างนี้ตั้งอยู่โดยปกติแล้ว
ใช่
แต่ห้องนี้ก็จะทำออกมาให้เป็น feel เห
ให้เป็นดีไซน์ feel นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มือน มานั่งอยู่กับร้านกาแฟอะไร
ใช่
feel อย่างนี้
แล้วก็อยากให้เขารู้สึกสนุก
เออ
แล้วก็ทุกห้องมันไม่เหมือนกัน เปิดเผิดมาคราวหน้ามาลองห้องอื่น
เออใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่แค่ห้องแรกนะคะ Morning Coffee
Coffee
ห้องนี้อะไรนะคะ
ห้องนี้ Midnight Cocktail ค่ะ
Midnight Cocktail
สุดท้ายแล้วคือ at the end of the day เราก็ต้องดื่ม
ดื่มเสร็จปั๊บกว่าเราจะปิ้ง
<laughs> ก็นอนเลย
เราขอนอนก่อนนะ ห้องนี้จุดเด่นมันคืออะไรคะ
มันคือความโค้งความลาดของห้องซึ่งมันเหมือนกับเราอยู่ใต้หลังคา
อ๋อ เออคอนเซปต์น่ารักมากเลยอ่ะ
ค่ะอย่างห้องน้ำก็จะลาดเหมือนกัน
ห้องน้ำใหญ่ทุกอันเลยเนาะดีอ่ะ
ใหญ่ค่ะเราก็จะเล่นโทนสีขาวดำ
อ่าฮะให้ดูแบบว่าดูมีความสนุกตัดกับสีห้องมี่น้ำเงินมีเขียวๆแบบเข้มๆหน่อยอะไรอย่างนี้
ค่ะ ใช เราอยากให้ลูกค้าหรือและนักท่องเที่ยวหรือทุกคนที่มาพักอะรู้สึกสนุกรู้สึกแบบโอ้เราอยู่ที่ไหน เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนู้นอยู่เลยเหมือนเราอยู่เมืองนอกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออใช
จริง เปลี่ยนสีอีกแล้วอะไรแบบนี้ใช่ไหม่ คอนเซปต์ดีค่ะแต่ละที่ที่ไปทุกอย่างมีคอนเซปต์ดังนั้นเวลาคนที่มาพักก็จะรู้สึกแบบสนุกไปกับการที่ได้มาพักที่นี่
ค่ะ ใช่ ใช่
ลองดูคุณผู้ชมค่ะถ้าแบบว่ามีโอกาสได้แวะเวียนมาหรือว่าบางทีอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศอยู่ในเมืองอยู่แล้วอะแต่แบบ ขอเข้าไปนอนใจกลางเมืองได้ไหมฉันอยากมีชีวิตแบบคนทองหล่อที่ไม่ใช่แบบว่ามาเที่ยวอย่างเดียวอะแต่ได้ลองนอนที่นี่เลยว่ามันเป็นยังไงก็แวะเวียนมาได้นะคะ
ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ
อ้าวเมื่อกี้นี้ในระหว่างทางที่เดินเข้าไปแอบสังเกตเห็นต้องถามคุณหลิงเลยอ่ะ
ค่ะ
คือมันมีกล่องที่มันมีชื่อห้องไอ้กล่องนี้มันมีเอาไว้ทำอะไรคะ
อันนี้คือเป็น lockbox สำหรับเก็บกุญแจห้องสำหรับลูกค้าที่มาดึกมาก
อ่า
เราก็จะให้เขา
ค่ะ
self check-in เอง
อ๋อ
เพราะว่าที่นี่เราไม่ได้มี 24 ชั่วโมง staff
เพราะว่าห้องมีแค่5ห้องเอง
ใช่ค่ะ ก็คือพวกฝรั่งเนี่ยค่ะบางที flight ดึกมาก
ค่ะ บางที flight บินลงดึก
เราคงนั่งรอไม่ไหวอ่ะ ก็จะมีการคุยกับเขา
อ่าฮะ
แล้วก็บอกรหัสให้เขา
ค่ะ
พออย่างเช่นสมมุติเขาจองมาห้องนี้
อ๋อ
all day brunch
ค่ะ อ่าฮะ
เราก็บอกรหัสเขามาถึงเขาก็เลื่อนลง แล้วเขาก็ใส่รหัสนะคะ
แล้วใส่รหัสตามห้องกันไป
ใช่ใส่รหัสที่เราบอกเขา
ที่เราแจ้งกับเขาไปแล้ว
ใช่พอเราเปิดปุ๊บก็มีกุญแจ
อ๋อเราก็จะหยิบกุญแจได้หลังจากกุญแจเสร็จปั๊บ
ออกมาได้ เขาก็จะสามารถเข้า
ออกเข้าทางนี้
เข้าได้ก็แตะปึ๊บ
แล้วประตูก็จะเปิดเอาเขาก็จะเข้าไปที่ห้องต่างๆได้เองเพราะว่าเมื่อกี้ที่เราขึ้นไปแต่ละห้องมีบอกชื่ออยู่แล้วว่าห้องชื่ออะไรบ้าง
แล้วเราก็ เปิด ใช่ ใช่ค่ะ
ดังนั้นก็คือง่ายเลยแล้วก็สะดวก่ด้วยบางคนถ้าจะออกไปในเวลาที่เราไม่อยู่ก็ฝากกุญแจและคีย์การ์ดกลับเข้าไปที่เดิมแบบนี้ก็ได้
ใช ใช่ค่ะเพราะเราจะมีdescription บอกเขาอยู่แล้วว่าห้องอยู่ห้องไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อน่ารัก แล้วก็นี่ไงถ้าเกิดไม่รู้วิธีการก็มี
อยู่ตรง
step 1 step 2 step 3 อธิบายโดยละเอียดดังนั้นเนี่ยก็สะดวกสบายสำหรับใครที่จะเข้ามาเช้ามากๆดึกมากๆก็เข้ามาได้แน่นอนอันนี้
ใช่ค่ะ สบาย ค่ะ
เก๋มาก ทีนี้วันนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าทางโรงแรมก็มีแบบดีลพิเศษเรียกว่าเป็น special สำหรับแฟนๆรายการ One Day Special ด้วยนะคะมีอะไรมาฝาก
ใช่ค่ะ วันนี้เรามี voucher ให้นะคะ3รางวัล
ค่ะเป็นห้องพักอะไรเอ่ย
เป็นห้องพักค่ะ1คืนสำหรับ2ท่าน
เอาล่ะน่ารักแบบนี้ต้องขอบคุณคุณหลิงมากนะคะที่อุตส่าห์
ขอบคุณค่ะ
พาเราไปเยี่ยมชมแถมยังมีดีลดีๆมาฝากแฟนๆรายการเราด้วยขอบคุณนะคะ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเซลฟี่ตัวเองกับโทรทัศน์กับรายการที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะช่วงท้ายรายการเราจะมาแจกดีลพิเศษเด็ดๆกันแน่นอนแต่ว่าช่วงหน้าค่ะรถเมย์จะพาไปชิมอาหารที่ไหนพักสักครู่เดียวนะคะ สนับสนุนโดย
เรื่องผิวต้อง ไทลาจีน่า
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านทาร์ตบาร์แกลเลอรี่ค่ะอยู่กับเจ้าของร้านสุดหล่อของเราพี่นีโน่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่โน่โอ้โห ได้ยินเรื่องชื่อเสียงของการกินอาหารของพี่มายาวนานมากแล้วก็แบบพี่เหมียวก็แนะนำบอกเอ้ยบ้านพี่โน่แบบอาหารอร่อย
อร่อย
ดังนั้นวันนี้เปิดมาเป็นร้านเรียบร้อยแล้ว
นะครับ ครับก็อยู่ที่ยอดวิมานริเวอร์วอล์กนะครับปากคลองตลาดนะครับอันนี้ก็มาได้ชั้น
ค่ะ นี่ละ
2 ใครที่อยากทานอาหารที่รสชาติแบบบ้านๆทำอันเนี้ยมันจะเป็นแบบนั้นแล้วเราก็เอามาทำอยู่ในร้านเราอาหารที่เราพ่อแม่เราเคยทาน
ค่ะ ค่ะ
เราก็เอามาทำในร้านเรา เท่านั้นเองแล้วก็ด้านนอกก็มีบีแกลเลอรี่ซึ่งทำกันไว้ให้เพื่อนๆศิลปินรุ่นหนุ่มมาหน่อย ได้มาจัดแสดงกัน
โอเค
ก็จะเปลี่ยนทุกทุกเดือนทุกๆเดือน
โอ้ดีอ่ะมาเสพงานศิลป์กินข้าวอร่อยที่นี่เลย
โอ้โหคำนี้ชอบจังเลยเสพงานศิลป์กินข้าวอร่อย นี่หนูคิดให้คิดราคาไหมคำนี้
จัดไป เอาไม่ได้คิดเลยเลยอยู่ดีก็พูดอยากพูดคำนี้ออกมาเลยเนี่ย
ตายละ โอ้โห เพราะด้วยคำนี้ work มากเลย
โอ้จัดไปค่ะพี่โน่
แต่เอาอย่างนี้ดีกว่านะ เดี๋ยวพี่ขอไปทำธุระ เดี๋ยวพี่ส่งพี่อู๊ดหุ้นส่วนร้าน
จัดไป
แล้วก็เป็นนักประติมากรรมด้วยเดี๋ยวให้เขา
ว้าว
นำเที่ยวให้เขาแนะนำอาหารแล้วกัน
ได้ค่ะจัดไปค่ะพี่โน่เดี๋ยวเจอกันค่ะครับผม
โอเคเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะเดี๋ยวเจอตอนท้าย เดี๋ยวเจอกันครับ
นี่เลยค่ะอยู่กับพี่อู๊ดวสันติแล้วนะคะเป็นหุ้นส่วนของร้านนี้เลยสวัสดีค่ะพี่อู๊ด
สวัสดีครับ
พี่โน่แนะนำให้พี่อู๊ดบอกว่าพาเรามาชิมอาหารแสนอร่อยของที่ร้านซึ่ง เมนูหลากหลายมากวันนี้มีอะไรมาให้เราได้ชิมกันบ้างคะ
ก็แนะนำเลยครับไส้กรอกทาร์ต
มันคืออะไรคะ
มันคือไส้อั่วที่พี่โน่แนะนำเลยครับอันนี้สั่งมาจากทางภาคเหนือ
ทำไมสีมันเข้มอ่ะ
มันเป็นใส่เห็ดเผาะภาษาเหนือเรียกเห็ดเผาะ
หนูไม่เคยกินมาก่อนเลยนะเอาจริงๆมันจะมีแบบว่ากรุบๆของเห็ดเผาะเพราะปกติเห็ดเผาะเราจะกินน่ะที่มันอยู่ในพวกแกงทั้งหลายเวลากินเข้าไปพอกัดปั๊บมันก็จะดังเปาะเปาะเปาะมันก็เลยเหมือนเป็นเห็ดเผาะ
ครับ อ่า ครับ
แต่พอมันเอามาทำเป็นไส้อั่วมันก็เลยเหมือนเคี้ยวแล้วมีความกรุบๆแบบนั้นแปลกดีอ่ะอันนี้หนูไม่เคยกินมาจากเหนือเลยอันนี้
อืม อร่อย ฮะ มาจากเหนือเลยครับ
แล้วอะไรคะ
เขียวหวานโรตีเนื้อตุ๋น
อ๋ออันนั้นเป็นเนื้อตุ๋น นี่ตากล้องร้องอื้อหือ เพราะจริงๆต้องบอกว่าทุกบ้านน่ะจะต้องมีแกงเขียวหวานโดยเฉลี่ยโดยปกติขยับมาเป็น
กุ้งหวานอันนี้ต้องทานกับแกงส้มใต้หรือว่าเรียกว่าแกงเหลือง
อ๋อเหรอ
อันนี้กินทานคู่กัน
ตัดเผ็ดนิดนึงอะไรแบบนี้เหรอคะแล้วก็กระเถิบมาเป็นอันนี้
ใช่ครับ หมูผัดกะปิ
เขาบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูแบบขึ้นชื่อของที่ร้านแล้วก็เด็ดมากกะปิมาจากไหนคะอันนี้
กะปิก็สั่งตรงมาจากใต้เลยครับ
ดีมากอ่ะเมนูอะไรแซ่บๆที่นี่เขาแซ่บถึงใจด้วยอ่ะ
ใช่ครับให้ได้รสชาติพื้นบ้านจริง
อันนี้อะคะ
ๆอันนี้กากหมูผัดพริกขิง
เขาบอกเมนูนี้ก็แนะนำอีก
อันนี้คั่วเองสดใหม่ทุกวัน
กากหมูมันนุ่มแบบข้างในเลยอ่ะ หนูไม่ค่อยได้กินเหมือนกันอันนี้
ครับ หาทานยาก
จริงเพราะว่า
ครับ
คนส่วนใหญ่ก็จะขี้เกียจมานั่งคั่วกากหมู
ใช่ครับมันก็คือพื้นบ้านจริงๆ
ใช่อันนี้อะคะ
อันนี้กุ้งคั่วพริกเกลือ
โอ้โหที่ร้านนี่เน้นอาหารประเภทแซ่บอะ
ครับผม
สำหรับคนที่ชอบกินอาหารรสจัดอาหารไทยอะ
ชื่อร้านทาร์ต
ทาร์ตแล้วมันเกี่ยวอะไรกับแซ่บคะ
มันก็แปลว่า จี๊ดจ๊าด
นี่ไง อันนี้ก็อร่อย
อันนั้นต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
หมูตุ๋น
ใช้ได้จัดจ้านจริง
จัดจ้าน
มันเข้ากันมากนะอันนี้แบบบอกเลยค่ะเพราะรสชาติอาหารทุกอย่างมันแบบ มันจัดจ้านอะแล้วถ้าคนชอบอาหารไทยที่รสชาติถึงเครื่องอะ แวะมาร้านพี่โน่เลยสุดจริงๆอันนี้แล้วก็แบบว่า ทุกอย่างดีหมดค่ะแต่ส่วนผสมอื่นๆแม้กระทั่งเรื่องของน้ำจิ้มที่มันเล็กๆน้อยๆเขายังแบบไม่ขาดตกบกพร่องอะดังนั้นควรจะต้องแวะเวียนมาชิมคุณผู้ชมค่ะร้านอยู่ที่ไหนคะบอกพิกัดสักนิดนึง
ร้านอยู่ปากคลองตลาดครับ
ค่ะ
โครงการยอดพิมานริเวอร์วอล์ก ชั้น
ค่ะ
นะครับ
นอกจากว่าอาหารจะรสชาติดีแล้วบรรยากาศร้านก็ดีด้วยนะคุณผู้ชมค่ะตกแต่งน่ารักสบายๆเหมือนนั่ง feel แบบว่าอยู่ห้องใต้ดินของที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามีวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาให้คุณมองนะเพราะมองออกไปด้านนอกนี่คือเราแบบ เห็นวิวแม่น้ำเลยนะคะและแน่นอนคุณผู้ชมค่ะมาเที่ยวกับ One Day Special แบบนี้เนี่ยนะคะรับรองเรามีดีลเด็ดๆมาให้แน่นอนวันนี้เป็นอะไรคะ
ก็เป็น gift voucher นะครับ10 รางวัล
ค่ะมูลค่า
500 บาท
500 บาท 10 รางวัลเลยคุณผู้ชมตอนนี้อย่าลืมนะรีบเซลฟี่ตัวเองขณะชมรายการอยู่ค่ะเพราะช่วงท้ายรายการเรามีมาแจกแน่นอนค่ะวันนี้ขอบคุณพี่อู๊ดมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะช่วงหน้าค่ะเรามีเรื่องราวดีๆเด็ดๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอนสักครู่เดียวค่ะ
สนับสนุนโดย เรื่องผิวต้อง ไทลาจีน่า
เบรกนี้เลยค่ะเบรกที่3ดิวดีๆมารออยู่แล้วพี่นีโน่ยังอยู่กับเรานะคะโอ้โห
สวัสดีครับ
ที่สำคัญเลยวันนี้มีโอกาสขอคุยเรื่องราวชีวิตพี่สักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
เห็นบอกว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบจัดสวน
อ่าฮะ
ออกไปใช้ชีวิตกลางแจ้งชอบทำกิจกรรมนอกบ้านเหรอคะพี่คะ
ใช่แล้วครับคือเป็นคนที่เว้นพื้นที่เลยไม่ได้ชอบพื้นที่สีเขียว
อ๋อ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอากาศไม่ดีก็เลยมีจังหวะ
ปลูกต้นไม้หน่อย
ไปทำบ้านไว้ที่เพชรบูรณ์ทำไปทำมาคนชวนทำรีสอร์ทก็เลยทำรีสอร์ทกันต่ออีก
ค่ะ อื ม
มันก็เลยใช้ชีวิตอยู่กับการทุ่มเทพอจัดรีสอร์ทเสร็จก็ออกไปทำต้นไม้ในรีสอร์ท
อืม
ทำไปทำมากลายเป็นอีกหนึ่งอาชีพซึ่งไม่ได้ตังค์นะก็คืออาชีพจัดสวนเพราะว่าเพื่อนจะใช้ไปจัดสวน
อื ม
ก็จัดเสร็จเรียบร้อยก็เนี่ยไม่ได้ดูแลตัวเองเพราะเป็นคนแพ้ครีมกันแดด ครีมกันแดดที่ใช้โดยทั่วๆไปเวลาเหมือนกับเวลาไปทะเลไปอะไรเงี้ยก็เอาครีมกันแดดมาทาได้เฉพาะตัวหน้าจะมีปัญหาตลอดเวลาเหนอะสิวขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ เออรถเมย์ก็เป็นอันเนี้ยปัญหาเนี้ย
อันเนี้ย ปัญหาเนี้ยเพราะฉะนั้นเลยหน้ามันก็เลยกร้านแดดคราวนี้ริ้วรอยเราไม่มีการบำรุงอะไรเลย
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าร่องน้ำหมากซาก
ซากอารยธรรมของพี่จะขึ้นที่หน้าริ้วนี่เลยนะคะ
ต่างๆคือพูดง่ายๆมันยับเยินมากมันยับเยินมากแต่เราก็ช่างมันมาอย่างเงี้ยตลอดเวลาหลายๆปีจนมันสะสมจนช่างแต่งหน้าบอกว่าพอเธออย่าออกแดดเลยเพราะว่าหน้ากินรองพื้นมากอย่างงู้นอย่างนี้
เออ
ผลที่สุดก็คือเจอแฟนคลับข้างนอกแล้วเขาทักว่าตัวจริงไม่เห็นหล่อเลย
โอ้ย
ทำไมแก่อย่างนี้
ไอ้ข้อนี้เวลาใครพูดก็กรี๊ด
กรี๊ดมากจะโกรธก็โกรธนะแต่ว่าด้วยความเป็นนักแสดงของเราเราทำอย่างนั้นไม่ได้เราเป็นคนของสังคม
อ๋อ ค่ะ
ก็ไม่ต่อว่าอะไรก็ต้องยอมรับความเป็นจริงกลับมาดูหน้าตัวเองที่บ้านเฮ้ยกูแก่จริง เอาคราวนี้วิ่งเลยครีมตรงไหนดีแพงเท่าไหร่ซื้อมาใช้หมด
อืม อืม
ก็เป็นอีกเหมือนเดิมก็คือหน้ามันแล้วก็เป็นสิวขึ้น
ค่ะ
จนกระทั่งมาเจอเปิ้ลภารดีเปิ้ลบอกเฮ้ยเราบอกเปิ้ลเมื่อก่อนหน้าเปิ้ลไม่ได้เป็นแบบนี้คือพี่บอกก่อนพี่ไม่ใช่นักดูแลตัวเองที่แบบเอานิ้วนางแตะทาตาหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ไม่ชอบว่าต้องมีครีมแยกมีอะไรแยกอันนี้ของตาอันนี้ของปากอันนี้ของหน้า
ค่ะ เออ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  ค่ะ
พี่อยากได้ที่มัน อย่างเดียวแล้วใช้ได้ทั้งหน้า
อ่า
ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์พี่อย่างแรกก่อนถึงบอกว่าบางทีผู้หญิงผู้ชายเนี่ยจะต้องดูแลตัวเองเหมือนกันไม่ใช่ผู้หญิงดูอย่างเดียว
ค่ะพี่โน่ ค่ะ
ผู้ชายก็ต้องดูแลตัวเองถ้าคุณไหวถ้าคุณมีอุปกรณ์ที่ช่วยคุณได้เนี่ยนะครับผมก็ขอให้เลือกพอจริงๆแล้วพอเราเริ่มใช้เนี่ยเราก็รู้สึกได้เพราะว่าวันแรกที่แปะลงไปบนหน้าเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแป๊บเดียวอะเราจับหน้า ไอเนื้อครีมมันหายไปไหนหมดวะเหมือนหน้าปกติคือเขาซึมเร็วมาก
ซึม อืม
แล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันดูชุ่มชื่นขึ้นอะผิวเราอันนี้เป็นความรู้สึกเองนะ
ค่ะ
แต่พอเรานอนตกกลางคืนตื่นเช้ามาเฮ้ยเราก็ยังมีความรู้สึกดีกว่าหน้าปกติที่เราไม่เคยใช้อะไร
อืม
2 อาทิตย์ช่างแต่งหน้าทักเลยว่า ไปทำอะไรมากับหน้าหน้าดีขึ้นแล้วก็ ไม่กินรองพื้น
อืม
เอาละเริ่มเอะใจละกะเจ้าเลขาส่งไปตรวจดีกว่า
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอพี่โน่
เพราะว่ากลัวมีสเตียรอยด์หรือประหลอดปรากฏไม่มีประหลอดไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีสารเป็นพิษต่อผิวเลย
อืม
ก็เลยใช้มาตลอดใช้จนคนเริ่มทักเริ่มอะไรเนี่ยว่าทำไมเดี๋ยวนี้แก่แล้วทำไมหน้าตามยัง
ค่ะ ดีเป๊ะมากนะ
ดีกว่า แล้วผมก็เลือกไทรลาจีน่านี่คือเซรั่มที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้
เออ ค่ะ
นะครับเนื้อเซรั่มเนี่ยจะเป็นแบบนี้ดูเหนียวดูข้นดูเข้มข้นมากอย่างเงี้ย
มันไม่หยดลงมาเลยเนาะอ๋อ
แต่ไม่เหนียวแล้วก็ไม่เหนอะครับเพราะใช้จริงๆเนี่ยแตะ ทาไปเนี่ยนะครับมันจะฉ่ำอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวดูนะครับแวบเดียวเท่านั้นนะครับไม่นานเขาจะซึมเข้ามาในผิวหนังหมด
วัวดูเป็นน้ำ อืม
แล้วพี่เชื่อมั่นว่าไตรลาจีน่าเนี่ยเป็นเซรั่มที่เขาคิดมาเพื่อผิวพรรณของคนไทย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นพี่ใช้แล้วพี่ไม่มันหน้าไม่มันไม่เหนอะติด ติดแล้วก็เลยมาบอกต่อนี่แหละคือสิ่งที่กำลังจะบอกหลายคนบอกว่า
ค่ะ
แล้วจะซื้อได้อย่างไร
นั่นน่ะสิ
อ่ะ ก็ไม่ยากครับโทรมาที่1577นะครับวันนี้ผมให้พิเศษจริงๆสำหรับรายการนะครับก็คือซื้อ1นะครับไตรลาจีน่าจะแถมให้อีก1ไม่พอนะครับผมแถมครีมกันแดด3ชิ้นเนี่ยจริงๆแล้ว 7,300 บาท
ค่ะ
วันนี้ไม่ให้ให้ไปในราคา 2,900 บาทเท่ากับว่าลดไป 60% ทีเดียวใช้ได้ประมาณ3เดือนครับนักกอล์ฟทั้งหลายนะครับเล่นกีฬากลางแจ้งขาวๆ
ค่ะ อ๋อ เฮ้ยอันนี้ไม่มีวอกเลยอะ
ไม่มีวอกครับแล้วกันดีมากใช้ไปอีกหนผู้หญิงแต่งหน้าอย่างนี้นะหนูบีบไปแล้วหนูแตะเวลาออกซ้ำไปเลยไม่ได้ลบ
ซ้ำได้ใช่ไหม
เครื่องแต่งหน้าอะไรหนูเลย
โอ้ถ้ามันไม่วอก
เนี่ยไม่วอกครับมันไม่มีวอกถ้าถามว่าไตรลาจีน่าเชื่อใจได้ไงโม้หรือเปล่าพี่นีโน่ถูกจ้างมาให้พูดอย่างเดียวไหม
อืม อืม
ไปถามเลยเจอพี่ตู่นันทิดาถามเจอพี่หมูดิลกถามเจอพี่บุ๋มปนัดดาถามว่าเขาใช้จริงไหมอ้าวโทรมาที่1577ครับซื้อ1แถม1ไม่พอแถมครีมกันแดดไปอีก1ชิ้นเท่ากับว่าได้ไป3ชิ้น
อืมอืม อืม
7,300 บาทไม่ขายขาย 2,900 บาทลดไป 60% โทรมาที่1577หรือ
ค่ะ
@ไทรลาจีน่านะครับอย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยใช้ดีจริงๆครับไม่งั้นนีโน่ไม่กล้าพูด
อื้อหื อ จัดไปค่ะพี่นีโน่อ่ะได้เคล็ดลับดีๆจากพี่โน่ไปเรียบร้อยแล้วร้านนี่ยังไงคะพี่โน่เปิดกี่โมงอะไรยังไงบ้าง
คือพี่อยากให้สถานที่นี้มีคนมาเยี่ยมมาชมมาถ่ายรูปมันก็ได้เพราะว่าวิวตรงนี้เป็นวิวเดียวที่เหลือในกรุงเทพมหานครแล้วไม่ได้อยู่ฝั่งตรงข้ามคือฝั่งธนบุรี
ค่ะ
นะครับก็ฝากเอาไว้ร้านทาร์ตอยู่ยอดวิมานนะครับ River Walk ชั้น 2 ก็เปิดตั้งแต่ 5 โมงเย็นไป
ค่ะไปจนถึงมืดเลย
นะครับ 5 ทุ่มเที่ยงคืนได้ครับผมเลทนิดหน่อยได้ครับ
จัดไปนะคะ เอาล่ะขอบคุณพี่นีโน่มากเลยค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคุณเมฆครับขอบคุณท่านผู้ชมครับ
ถึงเวลารับติวเด็ดๆประจำวันนี้กันแล้วค่ะคำถามของเราเนี่ยนะคะมีอยู่ว่า
ใครแนะนำพี่นีโน่ให้ใช้ไตรลาจีน่า
ร่วมสนุกตอนนี้
เพียงตอบคำถามเข้ามาพร้อมกับส่งรูปถ่ายขณะชมรายการมาที่ Facebook One Day Special ตามที่เราขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะโรงแรม BLOK THONGLOR พอสเทลโรงแรมสุดเก๋ย่านทองหล่อรวมไปถึงร้านทาร์ตบาร์แอนด์แกลเลอรี่นะคะมากๆเลยวันนี้อาหารอร่อยจริงๆนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่มีไอเดียเก๋ๆหรือมีสถานที่แนะนำเราเนี่ยสามารถส่งเข้ามาได้เลยที่ Facebook One Day Special นะคะสัปดาห์หน้าคุณผู้ชมคะวันเสาร์เราจะพาไปเที่ยวชมชิมช็อปรับดิวเด็ดๆที่ไหนต้องติดตามเลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ วู้ฮู้นะ